2กับชุดที่3นะคะ เดี๋ยวเปิดใบแรก ว้าวใบแรกการเงิน วันนี้ไพ่2เหรียญหมายถึงการเงินมันหมุนเวียน วันนี้ใครแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินผ่านไปได้สำหรับไพ่ชุดที่2 9เหรียญนะคะ เรื่องดีๆสำหรับคุณคือการแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินวันนี้คือสำเร็จเลยนะ ขึ้นไพ่เหรียญ2ชุดแล้วนะ ใบที่2ว้าวเป็นไงเหรียญอีกแล้ว8เหรียญวันนี้มีข่าวดีได้หยิบจับเงินก้อนใครทำธุรกรรมยื่นเรื่องเนี่ยรอข่าวดีใครอยากเจรจาเรื่องการปลดหนี้นะคะ จะผ่านไปได้ไพ่8เหรียญขึ้น2เหรียญขึ้นการเงินหมุนเวียน2เหรียญเนี่ยหมายถึงการแก้ไขปัญหาการเงินหมุนต่อไปต่อได้นะคะ8เหรียญเนี่ยมันหมายความว่าการเงินมาจากการงานเจรจาหรือรอคอยอะไรอยู่ รวมถึงทั้งยื่นเรื่องธนาคารแบงก์นี่สำเร็จได้ข่าวดีนะไพ่8เหรียญแล้วมาคู่กันแบบนี้แปลว่ารอคอยเงินอยู่พยายามจะให้เงินมันไปต่อได้เรื่องหนี้สินหรืออะไรเงี้ยแต่พี่หมอเห็นพลังงานว่าคุณจะแก้ไขได้แล้วก็ไปต่อได้นะคะ แล้วก็เป็นเงินก้อนใหญ่เป็นภาระที่ต้องรับผิดชอบก้อนใหญ่ นะ มาดูใบที่3ว้าวราชินีถ้วยวันนี้คุณมีข่าวดีเลยแหละแล้วตัวคุณเองวันนี้อยากกินอยากเที่ยวอยากใช้ชีวิตนะอยากชิลวันนี้คุณได้ชิลเพราะว่าที่หลายวัน 3-4 วันที่ผ่านมาเครียดมาเยอะ เจออะไรมาเยอะเครียดวันนี้เป็นวันที่จะได้แบบสบายสบายบ้างชิลๆบ้างนะก็จะได้กินอาหารอร่อย